สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาว ประจำครึ่งเดือนหลังธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ชาวลัคนาราศีกุมได้ฟังกัน ก็ต้องเรียกว่าเดือนนี้เป็นเดือนอุดมสุขของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นครึ่งเดือนเลยครึ่งเดือนนี้ พอเข้าวันที่ สิบหก ปุ๊บ ดาวพระอาทิตย์หรือดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนลาภะในลักษณะที่เป็นคู่มิตรนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ได้รับประโยชน์จากเพศตรงข้าม แฟน คู่ครอง หุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนธุรกิจมาหมดนะคะ เกิดโชคลาภและความสำเร็จนะ แล้วก็ช่วงระยะเวลานี้ต้องบอกว่า แม้บางท่านบางคน คู่ครอง หุ้นส่วนธุรกิจ อ่ะ หัวหน้าเจ้านาย คนที่ทำงานร่วมกับคุณ คนบริเวณรอบๆตัวคุณเนี่ย เคยตกปากรับคำอะไรเอาไว้เช่น แต่คุณพ่อคุณแม่บอกว่า ถ้าเกิดทำนั่นทำนี่ได้เท่านี้จะ มอบนู่นนี่ให้ เนี่ย มีโอกาสได้ช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่าปัตตานีเนี่ย สำหรับบางคนที่แบบว่าจบงานมาแล้วร่วมงานกับคุณพ่อคุณแม่ก็ถือว่าเป็นคนร่วมงานกันนะคะ ปัตตานีเนี่ยยังแปลว่าเพศตรงข้ามหรือว่า คนที่มาใกล้ชิดมาสนิทก็ได้นะคะ เป็นจังหวะที่เจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากบุคคลเหล่านี้ที่แอดพูดถึง บางคนก็ได้ประโยชน์จากคู่สัญญา เช่น ไปทำสัญญาอะไรกับเขาแล้วก็ต่อสัญญากับคุณในระยะเวลานี้คุณเป็นพรีเซนเตอร์บ้างเป็น ambassador บ้างอะไรเงี้ยนะคะ เจ้าชะตาบางคนช่วงนี้ก็ปัตตานีเข้าสู่ภพเรือนลาภะ แม้พระฤหัสจะถอยหลังก็ตามกุมร่วมกับมฤตยูแต่พระศุกร์เนี่ย มีเกณฑ์ของการได้มาซึ่ง เรื่องของการชนะในเรื่องของคดีความนะคะ แล้วก็ช่วงระยะเวลานี้บางคนมีศัตรูมีคู่แข่งมีห้างร้านที่เป็นคู่แข่งขันกับคุณมีเพื่อนที่เป็นคู่แข่งขันในตำแหน่งต่างๆก็ต้องเรียกว่าเขาให้โชคให้ประโยชน์กับคุณทั้งหมดเลย ก็จะมีเกณฑ์ประมาณนี้ นี่ก็คือดาวพระอาทิตย์เข้าก็ต้องเรียกว่าร่าเริงสดใส นะคะ พระอาทิตย์เข้าในเรือนนี้ ทีนี้เรามาดูพระศุกร์ พระศุกร์เนี่ยก่อนที่จะขยับวันที่สามสิบเอ็ดธัน เอ่อ วันที่สามสิบธันวาเข้าสู่ราศีกุมเนี่ยเขาจะอยู่ในเรือนวินาศนะคะ ตลอดทั้ง ช่วงเลย แล้วถึงจะไปอยู่เนี่ย สามสิบถึงสามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็ยาวไปในเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นศุกร์ตรงนี้นะคะ พอศุกร์เป็นวินาศ สุกุลเป็นเจ้าเรือนพันธุ และสุคุณเป็นเจ้าเรือนสุภา ก็แสดงว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ คุณกับผู้ใหญ่นะ คุณกับผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะผิดใจกัน หรือมีเรื่องขัดแย้งกัน นะคะ หรือบางคนช่วงระยะเวลานี้ไปชอบพอ ผู้สาวผู้บ่าวบ้านไหนแล้วพ่อแม่ไม่เห็นด้วย อะไรแบบเนี้ย หรือทำอะไรบางอย่างครอบครัวญาติมิตรพี่น้องไม่เกื้อหนุน ไม่เกื้อกูล เพราะว่าพระศุกร์มันอยู่ในเรือนวินาศคือมันห่างไกล วินาศแปลว่าห่างไกลได้นะคะ แต่มันเป็น มันเป็นเทวีโชคก็แสดงว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่คนไกลๆอ่ะปลื้มคุณ แต่ไม่ใช่คนที่บ้านล่ะ คนที่บ้านน่าจะกำลังอยากจะมีปัญหากับคุณละ นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะ ถ้าเป็นคนนอกบ้านเนี่ย พันธุสุภะก็ยังแปลว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นเจ้านาย ซึ่งระยะเวลานี้ทำไมเขาดูมีปัญหากับคุณ นะคะ ดูไม่ปลื้ม ดูไม่เอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะของศุกร์อยู่ในเรือนวินาศเนี่ย ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมบางคน กลับมีเรื่องของความอกหักรักขมแบบเงียบๆ หรือถ้าจะรัก จังหวะนี้รักแบบ รักแบบเปิดเผยไม่ได้ ต้องรักเงียบๆ รักอยู่เบื้องหลัง คือมีความสุขแฮปปี้ได้ แต่ว่าเปิดเผยไม่ได้ พ่อแม่ไม่ปลื้ม หรือช่วงระยะเวลานี้ไปหลงรักไปแอบรักใครบางคน ไม่ว่าเขาจะเป็นคนมีคู่แล้วหรือยังไม่มีคู่ แต่ว่ารักรักแบบลับๆ ดาวศุกร์อยู่ในเรือนวินาศ ดาวพระอังคารหรือดาวเจ้าเรือนสหัชชะอยู่ในเรือนอริ นะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ให้ระมัดระวัง เกี่ยวกับเรื่องของ อืม เกี่ยวกับเรื่องของของมีค่า นะคะ หรือรถราม้าช้าง ต้องซ่อมแซม ลักษณะของเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ที่ระวังอีกอย่างหนึ่งคือเวลาดาวสามกับดาวหกเล็งกัน แล้วมันอยู่ในเรือนร้ายทั้งคู่ เมื่อกี้นี่บอกไปแล้วว่ามีเกณฑ์ของการไปแอบรักคนอื่นหรือไปรักคนมีเจ้าของ ต้องระมัดระวังที่จะพลาดพลั้งพลาดไปในความสัมพันธ์นี้ได้ อย่าเอาตัวเองไปอยู่ในเกณฑ์ของความเสี่ยงยิ่งรู้ว่าเราชอบเขาอะ กรณีเขาไม่รู้มันก็อาจจะไม่มีการทอดสะพานมาจากอีกฝ่าย แต่ถ้าเกิดเขารู้แล้วไปอยู่สองต่อสอง มันตึกตึกตักตักแล้วมันผีผลักได้นะคะ ก็อย่าเอาตัวเข้าไปเสี่ยงก็จะไม่อยู่ในสถานการณ์ที่ผิด เจ้าชะตาบางคนไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ช่วงระยะเวลานี้ก็น่าจะ หมายถึงว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาจัดการกับปัญหาต่างๆด้วยความเข้มแข็ง สามกับหกเล็งกันเนี่ยแอดไม่ได้ถือว่าเสียหายเพราะมันเป็นดาวคู่มิตร แต่แน่นอนมันคู่มิตรมันมาพร้อมกับคู่กรรมอารมณ์ แต่ถ้าเกิดไม่มีเรื่องของกรรมอารมณ์ไม่มีเรื่องของความรักซับซ้อนแอดก็ว่าช่วงระยะเวลานี้คุณขยันนะและคุณมีโอกาสของการเดินทางไกล ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศด้วยนะคะ หลังวันที่สามสิบเนี่ย ดาวพระศุกร์ของคุณเนี่ยขยับเข้าสู่ภพเรือนตนุรักษ์ลักษณะที่ได้เนี่ยเป็นอุดมเกณฑ์ นะคะศุกร์เป็นอุดมเกณฑ์ในเรือนตนุรักษ์นะแล้วศุกร์เนี่ย ก็เป็น เออและเป็น เสาร์เนี่ยก็เป็นองค์เกณฑ์ด้วยอุดมเกณฑ์ด้วย นะคะก็ต้องถือว่า ชาวลัคนาราศีกุมในระยะเวลานี้ตัวตนมีเสน่ห์มาก ชาวกุมก็จะเริ่มรื่นเริงเถลิงศกใหม่ <laughs> ตั้งแต่ประมาณวันที่สามสิบละ เจ้าชะตาจะคึกครื้น สามสิบ สามสิบเอ็ด นะคะมีเสน่ห์ดูดีจะทำอะไรก็สดใส ไม่ว่าจะสวยจะงามจะตื่นเช้ามาหน้าตาขมุกขมัวอะไรทุกคนก็จะรู้สึกว่า คุณมีเสน่ห์ ช่วงระยะเวลาเนี้ย ก็จะมีคนไปมาหาสู่เยอะแยะนะคะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางด้วยนะ เพราะว่าดาวสหัชชะตกอยู่ในเรือนอริและเป็นนิดนิด ระมัดระวังการเดินทางทั้งใกล้ทั้งใกล้ไกลแล้วแหละถ้าเกิดครอบคลุมก็ต้องครอบคลุมไว้ก่อน มีเกณฑ์ของอารมณ์รุนแรงมีเกณฑ์ของ ที่เขาเรียกว่า ประมาทในขาดสติในการขับเคลื่อนยวดยานพาหนะนะคะ ลัคนาราศีกุมเนี่ย การติดต่อเจรจาอะไรต่างๆระยะเวลานี้อาจจะไม่ค่อยมีสมาธิสหัชชะอารินะคะ คำพูดการเจรจาของเราต้องระมัดระวังการสร้างศัตรู นะคะและบางครั้งมันเหมือนกับมะนาวไม่มีน้ำอ่ะ ไม่ค่อยมีใครอยากจะช่วยเหลือ มีแต่คนทำตัวไม่เป็นมิตรอ่ะนะคะเออตอนนี้ก็ต้องระวังปากคำ จนกว่าดาวพระอังคารเนี่ยจะย้ายหนี นะคะ ในส่วนของดาวพุธคุณเนี่ย ยังอยู่ในราศีพิจิกหรือว่าเรือนการงานอยู่ เพราะฉะนั้นชาวกุมนะคะ ก็ยังมีเรื่องของ การทำงานใหม่ๆอะไรในในในระยะเวลานี้อยู่ ดาวพุธเนี่ยเป็น เรื่องของเจ้าเรือนปุตตะ นะคะ เข้าสู่ภพเรือนกัมมะ และมีลักษณะของการเป็นคู่ขัดแย้งในเรือนการงาน ก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตามีเกณฑ์ของ เหมือนกับมีโปรเจกต์เก่า มีจังหวะดีๆ ในเรื่องของการอยากจัดการเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย แต่ถูกขัด อาจจะถูกขัดแย้ง คนที่ทำงานขัดแย้งหรือว่าเพื่อนร่วมทีมขัดแย้งกับสิ่งเก่าๆที่คุณรื้อฟื้นขึ้นมา แต่แน่นอนนะถ้าคุณสู้นะคะ เดี๋ยวในครั้งหน้าพฤหัสจะเข้าสู่ภพเรือนลาภะ มันจะเป็นเรื่องของการถกกันเรื่องความอ่า วิชาการ อะไรก็ตามที่เจ้าชะตาเอาขึ้นมาปัดฝุ่นน่ะ ช่วงระยะเวลานี้อาจจะยังไม่ผ่าน แต่มันจะผ่านในครั้งหน้า แต่คุณต้องเตรียมความพร้อม พอพุธเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะ มันจะมีลักษณะของวิชาการ การค้นคว้า การเตรียมตัวมาดี ดาวพุธของคุณเป็นทั้งเจ้าเรือนปุตตะ และภพเรือนมรณะ เพราะฉะนั้นมันเป็นจังหวะดีที่คุณจะมาปัดฝุ่นเตรียมพร้อมนะคะ แล้วเสนอโปรเจกต์นี้กลับเข้าไปใหม่ ไอเดียต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ถ้าเป็นในรูปแบบเดิม ปรับปรุงใหม่ประยุกต์ใช้ออกมาในทิศทางที่ดี เจ้าชะตาก็จะมีเกณฑ์สำเร็จ และช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามีเกณฑ์ของการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วย นะคะ ช่วงนี้นะคะ เจ้าชะตาจะมี เรื่องของการติดต่อ เออ ก็เรียกว่าเนื้อหอมนะ เจ้าชะตาเนื้อหอมในช่วง หลังปีใหม่ หลังปีใหม่ เนื้อหอมมีคนมารุมตอมเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะโยกย้ายงานด้วยนะคะ ถามว่าดีไหม อืม หลังปีใหม่ไปมันดีอะ ชาวลัคนาราศีกุมจริงๆมันดีตั้งแต่ดาวอุดมเกณฑ์จับคู่อยู่ในเรือนตนุรักษ์แล้ว เพียงแต่ว่า วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์เนี่ยมันจะยิ่งดีเพราะว่าอะไร เพราะว่าพฤหัสเริ่มเดินหน้ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง เกิดความเป็นปทุมเกณฑ์ในดวงชะตา เป็นอุดมเกณฑ์ เป็นองค์เกณฑ์ในดวงชะตา เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมอ่ะ ถามว่าช่วงนี้เริ่มดีไหม ดี เงินก็ดี งานก็ดี ขยับดีขึ้น ทุกอย่างเกิดการแก้ไข เกิดการคลี่คลาย แต่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ก่อนจะเข้าวันเกิดของชาวราศีกุมเนี่ย ต้องเรียกว่าดีสุดนะคะ แม้ว่าช่วงนี้นะ เจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องของการจะได้รับอะไรมา สมมุติว่าเขาจะปูนบำเหน็จรางวัลให้นู่นให้นี่คุณแล้วมันล่าช้า อย่างช้าที่สุดคุณจะไปได้ช่วงกุมภา แต่แอดมองว่าช่วงนี้ก็สมควรจะได้แล้ว ดาวพระอาทิตย์เข้าไปอยู่ในเรือนลาภะในลักษณะเป็นคู่มิตรใหญ่กับเจ้าเรือน นะคะ แล้วก็จังหวะเนี้ย ถ้าเกิดคุณมีดาวห้ารองรับอยู่ตรงนี้นะ บางคนถูกหวยได้จับเงินก้อนใหญ่ มีดาวแปดรอรับอยู่ตรงนี้นะคะ หรือมีดาวเสาร์รอรับอยู่ตรงนี้ ก็คือคู่เนี้ย คู่ต่างๆที่แอดพูดถึงไปเนี่ย มันเป็นคู่อิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องของเงินก้อนใหญ่หรือโชคลาภวาสนานะคะ อันนี้ดาวขยับเข้าครบละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวลัคนาราศีกุมอะ แยกย่อยแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ กุมในเดือนธันวาคมนะคะ ในเรื่องของตัวตนต้องบอกว่ามีความสุขมาก ซึ่งทายว่ากุมมีความสุขมาพักหนึ่งละ ด้วยความที่ดาววินาศก็เป็นอุดมเกณฑ์ ดาวเจ้าเรือนสู่พระก็เป็นอุดมเกณฑ์ ดาวเจ้าเรือนพันธุก็จะเข้าเป็นอุดมเกณฑ์ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม แต่ช่วงเนี้ย ช่วงก่อนวันที่ สามสิบ เนี่ย เจ้าชะตาอาจจะเป็นคนที่ปลีกวิเวก อยากอยู่เฉยๆ แล้วก็ไม่อยากสนใจอะไร และช่วงระยะเวลานี้รู้สึกเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ดาวพระศุกร์เข้าสู่ภพเรือนนี้นะคะ รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ รู้สึกใช้ เขาเรียกว่าใช้ร่างกายมากเกินไป ใช้สมองใช้ความคิดมากเกินไป แล้วระยะเวลานี้อยากอยู่คนเดียว หรือทำงานเบื้องหลัง หรือทำงานคนเดียว หรือทำงานที่บ้าน work from home อะไรก็ว่าไป ในเรื่องการเงินการงานเนี่ยนะคะ ช่วงการการงานต้องให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญา เพราะมันตกอยู่ในเรือนอริ เดี๋ยวจะเสียเปรียบเขานะคะ และช่วงระยะเวลานี้ถามว่ามีคนชวนไปทำงานที่ใหม่ไหม เหมือนแอดบอก มีเกณฑ์ของการที่จะมีคนชวนไปทำงานที่ใหม่ แต่มันไกลกว่าเดิมนะ ไกลกว่าเดิมมาก ต้องถามใจตัวเองก่อน คือตอนนี้ดวงอ่ะมีเสน่ห์ แต่มันมีเสน่ห์แบบวินาศ คืออยู่ไกล ต้องย้ายที่ย้ายถิ่น ย้ายบ้านไปถึงจะประสบความสำเร็จ หรือบางคนถูกชักชวนให้ไปทำงานต่างประเทศ ก็ดูเกี่ยวกับเอกสารหลักฐาน แล้วก็ที่มาที่ไปของคนที่ชวนก่อน ระวังว่าจะไปทำงานแบบว่าไปถึงยังไม่ได้รับการบรรจุให้เป็นลูกจ้างไปก่อนแบบนี้ แล้วไม่รู้วันรู้เดือนรู้ปีคุณอุตส่าห์ออกจากตำแหน่งที่มันมั่นคงไป ก็ต้องระวังด้วย คือมันเป็น มันเป็นคนมาอยากได้คุณนั่นแหละ แต่มันขัดแย้งนะคะ และมันขัดแย้งกับเจ้าเรือน และเจ้าเรือนเนี่ยไปกุมเป็นอุดมเกณฑ์เนี่ย มันมีความสุขในการที่มีคนชวนไปทำนู่นทำนี่ หรือมีคนเห็นความสำคัญ แต่ต้องระวัง ขอให้มันเป็นลายลักษณ์อักษร และการได้มาของเงินทองในระยะเวลานี้ก็ต้องวางแผนควบคุมในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดี เจ้าชะตาบางคนมีเกณฑ์ทำงานเสริมสองงานสามงานนะคะ คือผุดผุดโครงการใหม่ๆเป็นดอกเห็ดเลยนะคะ อยากทำนั่นอยากทำโน่นอยากทำนี่นะ เพราะว่ามีรายจ่ายเยอะแยะจดจ่อรอคอยอยู่ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตา ก็เหมือนโค้ชหนุ่มบอกอะค่ะว่าเจ้าชะตาจำเป็นจะต้องที่ทำเอกสารหลักฐาน อ่า บัญชีบัญชีเขาเรียกว่าบัญชีรับจ่าย แล้วคุณจะเห็นชัดเจนอย่างเช่น คนมีหนี้สี่แสนสองคน คนหนึ่งสามารถอยู่กินได้แบบสบายๆ แต่อีกคนหนึ่งเครียดวิตกกังวลและติดลบ เพราะอะไร เพราะว่าในแต่ละยอดค่าใช้จ่ายอะ เหมือนกับคุณยังไม่ได้วางแผน เพราะฉะนั้นอย่างพวกบรรดากูรูทางด้านการเงินก็จะบอกว่าหนี้ก็คือหนี้นะ เราต้องรู้ว่าหนี้ก็คือหนี้ แต่การแบ่ง ให้เรามีเงินสดอยู่ในมือหมุนเวียนให้มากพอเนี่ย มันจะทำให้เราไม่ทุกข์ในการเป็นหนี้ คือหนี้ก็ทยอยผ่อนไป การมีเงินส่งหนี้เป็นความสุขนะ แล้วยังมีเงินเหลืออีก เพราะฉะนั้นลองบริหารตัวเองด้วยการจัดการกับค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะ คือมันมีเกณฑ์อะช่วงระยะเวลานี้ว่าเจ้าชะตา จะ ถูก เขาเรียกว่าถูกเพื่อนฝูงเอาเปรียบบางครั้งอะ ไปไหนคุณก็จ่ายอะ คุณก็ดูแลอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นการเงินหมดไปกับเรื่องของเพื่อนฝูง หมดไปกับเรื่องของลูกน้อง หมดไปกับเรื่องของการเข้าสังคม นะคะ ช่วงระยะเวลานี้บางคนก็ไปเลี้ยงใครอะ เลี้ยงผู้ใหญ่ เลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ เพื่อที่ว่าตัวเองจะ ได้ตำแหน่งได้งานตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้ เออ มันก็เสียเปล่าไป ระยะเวลานี้นะคะ มีเกณฑ์ที่แบบ มีเกณฑ์ขัดแย้ง สุภะแปลว่าพันธุนะคะ พันธุสุภะ แอดว่าขัดแย้งทั้งคู่เลย ขัดแย้งกับผู้ใหญ่ทั้งชายและหญิง อืม คือมันเหมือนกับว่าบางคนก็เนื้อหอมมีที่อื่นมาตอมเยอะแยะอยากให้เจ้าชะตาไปทำ ส่วนเจ้านายก็ระแวงเจ้าชะตา นะคะ กลัวจะอาจจะกลัวจะโยกย้ายนี่ไง มันก็เลยขัดแย้งกัน ช่วงระยะเวลานี้ก็บางคนก็บอกแอดว่ามันจะทนอยู่ได้ยังไงเจ้านายเอาเปรียบอะแอด มันก็เป็นไปได้ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการติดงงติดเงินค้างจ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าพฤหัสบดีมันถอยหลังในเรือนของความมั่นคง รู้สึกว่าอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้ต้องไปหางานทำที่อื่นอะไรเงี้ย หรือคนที่ทำงานประจำ ช่วงระยะเวลาเนี้ยไอ้งานไม่ใช่งานประจำ หรือคนที่ทำงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัว ช่วงระยะเวลานี้แอดมองว่าการเจรจาหรือ connection ของคุณไม่ค่อยดีนะคะ ดาวอังคารมันเป็นนิจอยู่ในเรือนนี้ แล้วก็หมายถึงการงานของคุณด้วยนะคะ มันดูเสื่อมๆแล้วมันดูแบบนิ่งๆนะคะ เจ้าชะตาถามว่าต้องลุยต้องอะไรไหม มันต้องเป็นคนเป็นหุ้นส่วนคุณ หรือเป็นแฟนคุณ หรือเป็นคู่ครองคุณนะไปลุยถึงจะได้ในช่วงระยะเวลานี้ลูกค้าอาจจะไม่ต้องการให้คุณพูด เพราะคุณพูดแล้วมันเสียหายสหัสชะอริอะเพราะฉะนั้นการงานอาจจะต้องใช้คนร่วมงานคนร่วมทุนหรือคู่ครองคนรัก ไปติดต่อไปเจรจาจะมีโอกาสได้ดีมากกว่าคุณไปติดต่อเอง ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีกุมจนถึง สามสิบ เนี่ย มันมีแต่เรื่องที่ไปพบเจอคนแต่งงานแล้วมีคู่แม่ม่ายพ่อม่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือคนเก่าวนกลับมา สามสิบเอ็ด จะอาจจะมีเรื่องสดชื่นรื่นเริงนะคะ มีคนที่ญาติหามาให้หรือการรวมญาติตอนช่วงสิ้นปีก็ได้ อ่ะก็จะมีเกณฑ์ได้พบเจอสำหรับคนโสด ส่วนคนไม่โสดนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีของคุณก็คือดาวพระอาทิตย์ เข้าสู่ภพเรือนลาภะช่วงระยะเวลานี้คู่ครองคนรักนะคะ นำโชคลาภนำความสำเร็จมาให้ ตัวเจ้าชะตาระยะเวลานี้คุณกับคู่ครองถือว่าดีมาก เป็นช่วงระยะเวลาที่โอ้โหฮันนีมูน ไม่รู้จะกี่ครั้งของในชีวิตคู่นะคะ เป็นจังหวะที่ดีจังหวะที่ส่งเสริมกันทำอะไรร่วมกันและประสบความสำเร็จเกิดโชคลาภ นะ บางคนช่วงระยะเวลานี้ก็ รีโนเวทบ้านทำบ้านร่วมกันนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องของการทำบ้านซื้อบ้านซื้อรถ แล้วก็จังหวะนี้ก็ต้องเรียกว่ามันมีความสุข หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานบริวารบุตรหลานบริวารถ้าจะเกเรก็เล็กๆน้อยๆเป็นธรรมดา เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะเข้าสู่ภพเรือนกัมมะในลักษณะที่เป็นคู่ศัตรู อาจจะเตือนเราไม่ฟังต้องทำให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นปกติของเด็กเจนนี้นะ คือจะไปชี้ถูกชี้ผิดอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเอาไม้เรียวตีไม่ได้ค่ะ บางเรื่องก็ต้องให้เขาได้เรียนรู้เองนะคะ หลีกเลี่ยงการทะเลาะกันระหว่างคุณกับคู่ และมันก็จะไม่มีผลไปวุ่นวายถึงเรื่องลูกแน่นอนนะคะ ส่วนคนไม่มีลูกระยะเวลานี้อาจจะขัดแย้งกับลูกน้องในเรื่องของการทำงาน ก็ต้องนั่งคุยดีๆค่ะ เพราะจังหวะนี้เขาก็ดูแบบอยากสร้างผลงาน แต่ปรากฏว่ามันไม่เข้าตา เพราะดาวอังคารหรือว่าดาวเจ้าเรือนการงานที่ไปกุมคู่กับปุตตะเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลดี ในช่วงระยะเวลานี้มันเสื่อมนะคะ เจ้าชะตาก็อาจจำเป็นจะต้องค่อยเป็นค่อยไป สอนงานไปด้วย อ่ะ ก็มีเกณฑ์ดีนะ เรื่องของสุขภาพ ดาวศุกร์เข้าสู่เรือนวินาศจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม ก็ให้ระวังเรื่องของการปวดท้อง โรคช่องท้อง โรคทางเดินอาหารนะคะ โรค ภายในสตรีบุรุษก็พวกอวัยวะสืบพันธุ์ ที่สำคัญยังคงต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์ ความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องหรือว่าผิดศีลห้า อันนี้คือตลอดครึ่งเดือนหลังเลยนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นดวงดาวของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังธันวาคม แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวกุมนะคะ ประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องทุกสิ่งที่หวังที่ตั้งใจที่จะก่อร่างสร้างขึ้นมา ขอให้ประสบความสำเร็จตั้งแต่วินาทีนี้ยันไปปีหน้ายันไปตลอดปีตลอดชีวิตนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จและแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ง่ายขึ้น เฮงเฮงปังปังรวยรวยรับปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด แข็งแรงแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้มีกัลยาณมิตรอยู่รอบตัวเดินทางไปที่แห่งหนตำบลใดก็ขอให้มีแต่คนคิดดี พูดดีและทำดีกับเจ้าชะตา ตัวเจ้าชะตาเองก็ขอให้คิดดีทำดีและพูดดีเช่นเดียวกัน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ